หากจะกล่าวถึงรถขวัญใจชาวไทยแล้ว ชื่อของ อีซุซุ นั้นจะต้องอยู่ในอันดับต้นๆเสมอมา แม้ในปัจจุบันจะทำตลาดเพียงกลุ่ม ปิกอัพ เอส ยู วี และรถบรรทุกก็ตาม แต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตนั้นพวกเขาก็เคยมีรถเก๋งทั้งซีดานและสปอร์ตขายกับเขาด้วยเหมือนกัน เริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก หรือกว่าร้อยปีก่อน ในยุคที่มีชื่อว่ายุคไทโชของญี่ปุ่น ยุคเดียวกับดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละครับ ในยุคนั้นญี่ปุ่นเริ่มรับเทคโนโลยีจากชาติตะวันตกเข้ามา และอู่ต่อเรือใหญ่อย่างโตเกียวอิชิคาวาจิมะ ได้เล็งเห็นว่าโลกยุคต่อไปจะเป็นยุคของอุตสาหกรรมรถยนต์ จึงได้ร่วมมือกับบริษัทรถยนต์ Wolseley แบรนด์ในเครือของ Roots ของประเทศอังกฤษผลิตรถยนต์ Wolseley เอ ไนน์ ขึ้นที่โรงงานฟุคากาวะในปี หนึ่งเก้าสองสอง หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง และเป็นรถที่สามารถเรียกได้ว่านี่คือรถยนต์รุ่นแรกที่ผลิตขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ในปี หนึ่งเก้าสองแปด โตเกียว อิชิคาวาจิมะ ก็ได้ผลิตรถบัสขึ้นมาเป็นครั้งแรก และถือเป็นรถบัสรุ่นแรกของญี่ปุ่นในชื่อแบรนด์ว่าซูมิดะ อันเป็นชื่อของแม่น้ำซูมิดะ ที่เป็นที่ตั้งของโรงงาน และต่อมาในปี หนึ่งเก้าสามสี่ พวกเขาก็ได้ผลิตรถบรรทุกคุณภาพสูงขึ้นมา มีชื่อว่าอีซูซุ อันเป็นชื่อของแม่น้ำอีซูซุ ที่ไหลผ่านศาลเจ้าอิเซะในจังหวัดมิเอะ ซึ่งรถรุ่นนี้สร้างชื่อเสียง และเป็นที่จดจำของมหาชน ทำให้แบรนด์ซูมิดะนั้นเปลี่ยนชื่อมาเป็นแบรนด์อีซุซุในที่สุด ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งที่ถือว่าเป็นแบรนด์พี่น้องของซูมิดะก็คือชิโยดะ ชิโยดะนี้ผลิตรถหุ้มเกราะสงคราม โดยใช้เครื่องยนต์กลไกของรถบัสซูมิดะ ซึ่งต่อมาบริษัทชิโยดะนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นฮีโน่นั่นเอง
Wow.
ในช่วงระหว่างสงครามโลกที่สองนั้น อีซุซุหรือตอนนั้นใช้ชื่อว่า Diesel Automobile Industry ก็ได้ผลิตรถเก๋งหรูขึ้นมา มีความยาวถึง ห้าจุดห้า เมตร ในปี หนึ่งเก้าสี่สาม โดยใช้ภาพลักษณ์ของรถยนต์อเมริกัน รถรุ่นนั้นมีชื่อว่า Isuzu พี เอ สิบ ที่ถึงแม้จะผลิตโดยบริษัทชื่อดีเซล แต่เครื่องยนต์นั้นใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สี่จุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อย แรงม้า หลังจากที่สงครามโลกที่สองจบลงได้สักพักหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง บริษัทผลิตรถยนต์ของชาติสัมพันธมิตร ภายใต้การนำของอังกฤษฝรั่งเศส อิตาลี และอเมริกา ได้เข้ามาสำรวจลู่ทางของอุตสาหกรรมและตลาดรถยนต์ของญี่ปุ่น และได้บีบให้กระทรวงอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นนำบริษัทผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นที่มีอยู่ในขณะนั้นนำเข้าแบบและชิ้นส่วนรถยนต์จากยุโรปเข้ามาผลิตในประเทศ เพื่อที่จะฟื้นฟูประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยภายใต้นโยบายนี้ในช่วงแรกจะต้องนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆจากยุโรปมาผลิตและจ่ายค่ารอยัลตี้ให้กับต้นกำเนิด แต่ในสัญญาระบุว่าต่อมานั้นจะต้องใช้วัตถุดิบและชิ้นส่วนที่ผลิตขึ้นในญี่ปุ่นเอง ตัวอย่างเช่นดัตสันได้รับเทคโนโลยีมาจากออสตินของประเทศอังกฤษในการผลิตรถรุ่น เอ สี่สิบ Somerset Saloon ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง และตามมาด้วย เอ ห้าสิบ ในเวลาต่อมา ส่วนแบรนด์อย่างฮีโน่นั้นก็ต้องผลิตรถยนต์เก๋งเรโน สี่ ซี วี จากฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าห้าสาม และรถ สี่ ซี วี นี้ก็กลายเป็นรถยอดนิยมในการเป็นแท็กซี่ในยุคนั้น และท้ายที่สุดว่ากันว่ารถรุ่น สี่ ซี วี ที่ผลิตโดยฮีโน่นั้นมีคุณภาพดียิ่งกว่ารถ original ของเรโนจากฝรั่งเศสเสียด้วยซ้ำไป ส่วน partner ของ Isuzu ในเวลานั้นก็คือ Hillman จากสหราชอาณาจักร โดยทาง Hillman ได้ขาย license ในการผลิตรถซีดาน สี่ ประตูรุ่น Minx Mark หก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรให้กับทาง Isuzu โดยใช้ชิ้นส่วนจากอังกฤษและดำเนินกิจการเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จากปี หนึ่งเก้าห้าสาม ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าหกสี่ โดยรุ่นใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในญี่ปุ่นทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จะเห็นได้ว่าในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ห้าสาม นั้นเป็นปีที่เริ่มต้นของการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่น และในปีถัดมาคือ หนึ่งเก้าห้าสี่ ก็ได้มีการจัดโตเกียวมอเตอร์โชว์ขึ้นเป็นครั้งแรกในชื่อของ All Japan Motor Show อย่างก้าวต่อไปของ Isuzu นั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง โดยรถเก๋ง Isuzu bellel ที่มีทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล โดยรถรุ่นนี้ก็คือรถเก๋งดีเซลรุ่นแรกของญี่ปุ่น แนวคิดเรื่องการทำเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถเก๋งนี้ เป็นเพราะว่าบริษัทมีความชำนาญเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลมาตั้งแต่ยุคต่อเรือและต่อรถบรรทุกนั่นเอง โดย bellel มีทั้งรุ่น สี่ ประตูซีดาน และ bellel Express ห้า ประตูแวกอน โดยคำว่า bellel นี้มาจากคำเล่นคำว่า Bell ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าระฆัง ซึ่งเมื่อรวมกับ L ที่เป็นเลขโรมันที่หมายถึงจำนวน ห้าสิบ มันจะพ้องกับคำหมายของ Isuzu ในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าระฆัง ห้าสิบ ใบ อันเป็นชื่อของแม่น้ำ Isuzu นั่นเอง โดยรถรุ่น bellel รุ่นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ มีกำลัง ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า แรงม้านี้ เป็นรถยอดนิยมของแท็กซี่ในเวลานั้น รถรุ่นนี้มีด้วยกัน สอง โฉมคือโฉมแรกไฟกลม สอง ดวง และรุ่น Minor Change ที่ดูเคร่งขรึม เป็นไฟหน้าดวงกลม สี่ ดวงวางเป็นทรงตั้งที่ดูภูมิฐาน รถรุ่นต่อมาเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าหกสาม เป็นรถคอมแพคชื่อรุ่นว่า Bellett รถรุ่นนี้ก็ยังเล่นชื่อกับคำว่าระฆังอยู่ โดยเป็นรถที่มีขนาดย่อมลงมากว่า bellel โดย Bellett นี้มีทั้ง สี่ ประตูซีดาน สอง ประตูซีดาน สอง ประตูคูเป้ และ สอง ประตูท้ายลาด และยังมีแบบ สอง ประตูแวกอนซึ่งหายากมากในชื่อของ Bellett Express และที่หายากสุดๆก็คือเวอร์ชันสอง ประตูกระบะในชื่อ Isuzu Warps โดยรถรุ่น Bellett นี้ได้รับการผลิตขึ้นในหลายประเทศรวมทั้งนิวซีแลนด์และฟิลิปปินส์อีกด้วย รถ Bellett ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ Bellett จี ที อาร์ มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Double Overhead Camshaft ตัวถัง สอง ประตู โดดเด่นด้วยฝากระโปรงสีดำที่มีหน้าที่ลดแสงสะท้อนจากฝากระโปรงเข้าหาคนขับ และถือว่าเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ สุดยอดรถญี่ปุ่นตลอดกาล และยังถูกบรรจุไว้ในเกม Gran Turismo ทั้งภาค สี่ ห้า และ หก อีกด้วย นอกจากนั้นในแฟนๆมังงะการ์ตูนเรื่อง สองห้าหนึ่ง อู่นี้ซ่อมได้ ก็น่าจะจดจำรถรุ่นนี้ได้เช่นกัน เมื่อเข้าสู่ยุค เจ็ดสิบ อีซุซุได้จับมือกับ General Motors ของอเมริกา ในการพัฒนารถเก๋งขนาดคอมแพคขับเคลื่อนล้อหลังขึ้นมาแทนที่รุ่น Bellett ใช้ชื่อรุ่นว่า Bellett Gemini ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ Gemini นั้นได้นำเอาพื้นฐานมาจากรถ Opel รุ่น Kadett C จากเยอรมนี โดยมีตัวถังทั้งแบบ สี่ ประตูซีดานและ สอง ประตูคูเป้ท้ายลาด โดยความแตกต่างจากของ Opel นั้นนับว่าน้อยมาก โดยสมัยก่อนบ้านเรายังเรียก Gemini ว่า Opel Gemini เสียด้วยซ้ำไป Gemini รุ่นที่สอง ตามมาในปี หนึ่งเก้าแปดห้า คราวนี้ตัดชื่อ Bellett ออกไปแล้ว เหลือแต่เพียงชื่อ Gemini เท่านั้น รถรุ่นนี้เป็นผลงานของจูเจียโร่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้ออกแบบรถสปอร์ตทรงลิ่มสุดสวยให้กับอีซุซุ
深夜の時代がやって
ในชื่อรุ่นว่า Piazza
豊かさを信じ
ในปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ジュジアロ最新のコン
ตามแบบของรถแนวคิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าที่มีชื่อว่า Asso di Fiori
シニアカンいすゞピアッツァ誕生。
หรือเอส ดอกจิก นั่นเอง โดยรถรุ่น Gemini รุ่นที่สองนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้ามีรูปทรงเรียบง่ายสะอาดตา และมีเอกลักษณ์ทรงลิ่มของ Piazza มาพอสมควร หลายๆคนเมื่อมองดูแล้วอาจจะบอกว่ามันรูปทรงเหมือนกับ Lancer Champ ซึ่งความลับของเรื่องนี้ก็คือในยุคที่ จี เอ็ม เป็นผู้บริหารนั้น จี เอ็ม ได้สั่งให้มีการปรับแบบของจูเจโร่โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ออกแบบ ถึงว่ากันว่าจูเจโร่นั้นโกรธมากและตัดความสัมพันธ์กับอีซุซุไปเลย โดยรถรุ่นนี้เมื่อได้รับการปรับโฉมในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก็ได้รับไฟหน้าแบบใหม่ที่มีไฟเลี้ยวทรงโฉบเฉี่ยวมากขึ้น รถรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมใช้ได้ แต่ว่าไม่มีขายในบ้านเรา Gemini Generation ที่สาม เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยมาใน สาม รูปแบบตัวถังก็คือ สี่ ประตูซีดาน สาม ประตูท้ายตัด สอง ประตูคูเป้ รถรุ่นนี้ถือได้ว่านักออกแบบของ Isuzu จัดเต็มไม่น้อย เพราะว่าในรูปแบบตัวถังใดก็มีรูปทรงที่โดดเด่น สมกับเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นร้อนแรงที่สุด แม้ว่าในตัวซีดานเราอาจจะมองว่ามันดูคล้ายกับ Lancer E-Car อยู่บ้าง แต่ก็เฟี้ยวกว่าโดยฝากระโปรงทรงลิ่ม และกระจังหน้าแบบเรียบดูเพรียวลม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น สาม ประตูและ สอง ประตูคูเป้นั้นยิ่งโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ฉีกกรอบจากคู่แข่งไปมาก แถมในรุ่นท็อปจะเป็นตัวแรงที่มาทั้งช่วงล่างที่ปรับแต่งโดย Lotus อีกทั้งยังติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออีกด้วย Gemini รุ่นนี้ถือเป็นรถเก๋งรุ่นสุดท้ายที่ Isuzu ออกแบบรถเก๋งเอง ก่อนที่จะหันไปโฟกัสที่รถกระบะเพียงอย่างเดียว เนื่องจากเศรษฐกิจฟองสบู่ที่ร้อนแรงของญี่ปุ่นนั้นได้แตกลง สรุปแล้วรถรุ่นนี้ขายไปกว่า สี่แสน คันในช่วงเวลาเพียง สาม ปี แต่ถึงแม้ว่า Isuzu จะไม่ได้ออกแบบรถรุ่น Gemini อีกแล้ว Isuzu ยังคงใช้ชื่อ Gemini ต่อไปอีกสอง Generation คือใน Generation ที่ สี่ และ ห้า ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยพวกเขาได้ขอให้ Honda นำเอารถเก๋งคอมแพครุ่นโดมานี่มาสวมกระจังหน้าให้กับ Isuzu เป็นเอกเทศ เพื่อที่จะแลกกับการที่ Isuzu จะส่งรถกระบะของพวกเขาไปให้ Honda ขาย และตำนานรถเก๋งของ Isuzu ก็จบลงอย่างบริบูรณ์ในปี สองพัน นี่ถือเป็นบางส่วนเท่านั้นของเรื่องราวการผลิตรถเก๋งของ Isuzu เพราะเรายังไม่ได้เอ่ยถึงรถเก๋งขนาดกลางอย่างอัสกาหรือรถที่มีขายในบ้านเราอย่าง Vertex ซึ่งถ้ามีโอกาสก็จะขอนำมาเล่าในโอกาสต่อไป แต่สำหรับตอนนี้ขอเชิญท่านพบกับ Isuzu Gemini สามประตู Hatchback รถเด่นของเราในวันนี้ได้เลยครับ มีคนถามผมครับว่าทำไมแบรนด์อย่าง Isuzu ถึงไม่ทำรถสปอร์ตบ้าง จริงๆ สมัยก่อนเขาก็ทำนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับสปอร์ตคูเป้ของ Isuzu ครับ นี่คือ Isuzu Gemini Imscher
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของรถ Isuzu Hamcher คันนี้นะครับ ผมนายภาสกรเชนประวิทย์ครับ
Isuzu Gemini นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น gen สุดท้ายนะครับ gen สามนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นรถที่ Isuzu ทำร่วมกับ Honda นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ generation ที่เป็น original มาก ๆ ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ คุณอาครับ รถคันนี้ที่คุณอาได้มายังไงครับเนี่ย หายากมากเลย
ครับเป็นที่นิยมชมชอบของผมอยู่แล้วที่ผมชอบรถเก่ารถแปลกนะครับเผอิญว่าไปเจอที่อู่ซ่อมรถที่ซ่อมรถผมเป็นประจำอยู่แล้ว ไปเจอเจ้าของอู่เขามีรถคันนี้อยู่แล้ว เห็นครั้งแรกนี่ผมปิ๊งเลย ผมว่ายังไงผมก็ต้องเอาให้ได้ผมก็เลย
ตอนเห็นครั้งแรกนี่รู้ไหมฮะนี่รถอะไร
ก็ยังไม่รู้ก็ถามถามเจ้าของรถคนเก่า
โอ้ฮะ
ถึงได้รู้ว่าเป็น Isuzu
โอ้ฮะฮะ
Hamcher นะครับ ซึ่งตอนที่เขามีเนี่ย
เออ
เขาบอกว่ารถคันนี้ รุ่นเนี้ยมีอยู่สามคันในประเทศไทยตอนนั้นนะครับ
สามคันเท่านั้นนะฮะ
ครับครับเมื่อปี ห้าหก ปีประมาณห้าหกนะครับ
โอ้
ซื้อมาตอนปีห้าหก
เกือบสิบปีที่แล้ว
ครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมไม่ทราบว่าอีกสองคันนั้นยังเหลืออยู่หรือไม่
อืม
หรืออาจจะเป็นคันนี้คันเดียว
บอกตามตรงเลยนะเนี่ยผมเนี่ยเห็นครั้งแรกคันนี้คือในชีวิตนะฮะ
ครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเคยเคยเห็นแต่ในหนังสือเคยเห็นแต่ในเว็บไซต์นะอันนี้คือครั้งแรกเลยในชีวิตที่ได้เห็นรถคันนี้นะครับ คุณอาครับเวลาคุณอาไปขับไปที่ต่างๆเนี่ยมีคนมาสนใจสอบถามไหมครับว่าเนี่ยเป็นรถอะไร
โอ้
ไม่มีเลยนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครถาม
ถามทุกคน ถามทุกคน
อ๋อถามทุกคนนะ
รถนี้มัน รถยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่า
อืม
ตัว body มันมีแค่ตัว ไอ อยู่หน้ารถตัวเดียว
นี่
นะครับ
นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็ไม่รู้เนี่ยว่าเนี่ยตัว ไอ นะคิดว่าตัว ที เออ ไอ เนี่ยก็ย่อมาจาก
อีซุซุ
อีซุซุมีเคยมีโลโก้แบบนี้ด้วยนะฮะนี่ผมก็เพิ่งรู้นะฮะเราคิดว่าเป็นโลโก้ไอไออันเนี้ยของเขาอะสีส้มๆอ่ะแต่นี่มีโลโก้แบบนี้ด้วยโหแปลกจริงๆ
ไปจอดที่ไหนก็มีแต่คนมองแล้วก็ต้องถาม ถ้าไม่เจอผมก็ต้องเกิดความสงสัยต้องมอง
มีเหน็บนามบัตรนะฮะ
ครับไม่มีฮะ
อ๋อ <laughs> คิดว่าเหน็บนามบัตรจะขอซื้อ <laughs> จุดที่มาเห็นรถคันนี้แล้วนะครับต้องถามเลยครับว่ามันดีไซน์มาได้ยังไงนะฮะก็คือฟอร์มของมันเนี่ยครับเป็นฟอร์มสไตล์เดียวกับ Honda Civic สาม ดอนะฮะแต่กระจกของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาถือว่า Isuzu สมัยนั้นนี่กล้าบ้าบิ่นในการออกแบบมากเนี่ยครับเราดูกระจกเขานะครับกระจกเนี่ยโค้งขึ้นถึงหลังคาข้างบนเลยแล้วเวลาเปิดเนี่ยก็มีบานพับอยู่ตรงนี้นะเวลาเปิดก็เปิดบานออกเพื่อให้ลมเนี่ยสามารถจะไหลผ่านได้นะครับเราไม่จะไม่เคยเห็นรถอะไรที่ทำแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยผมก็เพิ่งเคยครั้งแรกคุณอาครับผมสังเกตเห็นตรงนี้ครับ สติกเกอร์ลูกพ่อขุนครับคุณอาเป็นลูกพ่อขุนหรือเปล่าครับ
เป็นนี่ครับ ถ้าไม่เป็นผมจะกล้าติดเหรอครับ
<laughs> ไม่น่าถามเลยนะ รถคันนี้ก็เป็นสไตล์แฮชแบ็กใช่ไหมฮะอันนี้ก็เปิดเวลาเปิดต้องใช้กุญแจเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เปิดจากด้านหน้าก็ได้ครับ
อืม
จาก
ครับ
ที่เปิด
ผมเห็นสัญลักษณ์ว่าเป็น four the four wheel drive นะ สี่ ดับเบิลยู ดี four wheel drive รถคันนี้เนี่ยในสเปคถ้าเป็น original คือ Irmscher เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อรถคันนี้ยังเป็นสเปคขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ไหมครับคุณอาครับ
เอ่อเดิมที่ผมอ่าได้มาเนี่ยสภาพเดิมๆเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องเดิมๆ
อืม
แต่เนื่องจากว่าอะไหล่มันไม่มีแล้ว ครับล่าสุดเนี่ยอ่าตัว อะไหล่มันเสียอยู่ตัวหนึ่งแล้วผมหาอะไหล่ไม่ได้ ติดต่อไปทางประเทศญี่ปุ่นก็ไม่มี ผมก็เลยจะใช้รถคันนี้
อืม
บ่อยๆ ก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องอ่าพันแปดนะครับ เป็นเครื่องพันแปด
อ๋อตอนนี้คือลงเป็นเครื่องของยี่ห้ออะไรครับ
อ่านิสสัน
เป็นเครื่องนิสสันนะฮะโอ้ แหม่ เสียดายนะฮะแต่ว่าทำไงได้นี่แหละครับปัญหาของรถที่ผลิตจำนวนน้อยนะฮะแต่อย่างน้อยๆนะฮะสตาร์ทติดทุกครั้งนะครับ
ไม่แล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ชอบรถประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ
อ่าครับ
ผมมีรถประเภทนี้เนี่ยผมก็อยากผมรักมันนะครับ ผมก็อยากจะใช้เข้ามันบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าเอามาเก็บไว้อยู่กับบ้านไม่ได้ใช้
อ่า อืมอืม
นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องเพื่อที่จะให้มันใช้ได้ปกติเหมือนรถทั่วๆไปทุกวัน
แอร์เย็นเพลงเพราะ
สมบูรณ์แบบทุกอย่าง
สมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปซท้ายรถหน่อยได้ไหมครับว่ามันใหญ่โตขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับความสามารถของรถคันนี้นะครับ นี่ใส่ของได้เยอะแยะตะแป๊กไก่เลยนะฮะโอ้โหนี่แฟนแมนยูเอ้ยไม่ใช่ ลิเวอร์พูล แฟนลิเวอร์พูล ไม่ใช่แมนยู คิดว่ามุกใช่ไหมไม่ไม่มุกครับพูดผิดพูดผิด รถคันนี้นะครับนี่ไม่มีมือจับประตูนะเพราะมือจับประตูเนี่ยซ่อนอยู่ตรงนี้นะแต่การดีไซน์มือจับประตูเขาก็แปลกนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่ได้แบบไปบีบให้เปิดประตูนะมันต้องยกขึ้นนะฮะนี่ นี่มือจับประตูจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าดีไซเนอร์ของอีซูซุคิดยังไงนะฮะแต่ผมว่ามันก็แปลกดีนะน่าสนใจดีนะครับเรามาดู detail ของข้างในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนี่คือเอกลักษณ์ของรถคันนี้นะครับป้ายนะครับ Gemini Irmscher นะครับ Gemini เนี่ยนะครับสมัยก่อน Isuzu เนี่ยก็มีพันเป็นพันธมิตรกับทาง จี เอ็ม นะครับเขาจะมีการทำรถร่วมกันกับทางเยอรมันนะก็ในชื่อของ Opel Gemini นะฮะ นี่ฮะส่วน Irmscher นี่ก็เป็นสำนัก tuner ของเยอรมันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคือตัวท็อปครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ได้รับการออกแบบที่ล้ำสมัยสำหรับเวลานั้นนะครับเนี่ยเป็นเป็น pod นะฮะแจ๋วมากเลยนะฮะมีปุ่มกดอะไรต่างๆก็คือดูไฮเทคมากนะครับนี่เป็นที่ลูกบิดปรับที่ปัดน้ำฝนนะฮะส่วนตรงนี้ครับนี่นี่ โทรศัพท์กล้วยนะฮะ นี่โทรศัพท์กล้วยนะอันนี้เจ้าของทำเองนะฮะเป็นแม่เหล็กนะฮะ ล้ำสมัย MagSafe ยุคก่อนนะฮะส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่ของระบบไฟนะครับอันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะฮะนี่ ตัวนี้ก็เป็นไฟหน้านะครับเปิดไฟนะหน้าปัดจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวที่แปลกตามากเลยนะเป็นเขียวอมฟ้านะฮะสวยงามมากเวลาจะปลดออกนะกดปุ่มตรงนี้นะ ทันสมัย แปลกจริงๆลูกเล่นต่างๆนะครับก็ถือว่าล้ำยุคสำหรับยุคนั้นนะครับในอย่าลืมนะครับแล้วคันนี้ยุคต้นทศวรรษที่เก้าสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกมองข้างนะครับมีกระจกมองข้างไล่ฝ้าด้วยมีกระทั่ง cruise control นะฮะเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆส่วนแผงประตูนะครับจะเห็นว่าเป็นลายเนี่ยลายเหมือนลายสกอตเนี่ยนะครับเป็นเส้นสีน้ำเงินแดงเขียวอันนี้คือของ original นะครับแต่เดิมเนี่ยตัวเบาะเนี่ยนะครับก็จะหุ้มด้วยผ้านี่เหมือนกันครับแต่เนื่องจากเบาะเนี่ยได้รับความทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับเพราะฉะนั้นเจ้าของก็เลยทำการเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะนะครับที่เป็นลายสกอตนะที่เป็นผ้านะฮะให้เป็นหนังซะนะครับแต่อย่างน้อยๆเราก็ยังเห็นนะครับว่าดีไซน์ของตัวเบาะของ Isuzu ในยุคนั้นเนี่ยล้ำสมัยมากนะครับเนี่ยตรงคอนี่ก็เป็นคอยืดหดได้นะเป็น bellel นะฮะเก๋ไก๋จริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าข้างหลังเบาะหลังเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูครับว่าข้างหลังเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เรารู้ทางกันแล้วนะฮะว่าเราจะไม่หันก้นให้กล้องนะฮะเพราะว่าตากล้องเรานี่นิสัยไม่ค่อยดีนะชอบถ่ายมุมนี้เป็นภัยอันตรายของต่อความมั่นคงของชาตินะฮะ
เป็นไงครับ
ด้านหลังนะครับต้องบอกเลยครับว่าดีไซน์เนี่ยดีนะครับ นั่งในนั่งสบายนะ หัวนี่ไม่ติดเพดานนะครับ ซึ่งแปลกมากนะฮะ แล้วกระจกเนี่ยที่กว้างขึ้นไปจนถึง ขอบหลังคาข้างบนเนี่ย ถ้าคนนั่งหลังเนี่ยวิวที่มองออกไปนี่ปลอดโปร่งมาก อันเนี้ย นิสสันต้องเรียนรู้ไว้นะครับ
มาสด้าด้วย
มาสด้าด้วย แย่มากนะฮะ นั่งแล้วจะอ้วกนะฮะ
เออ
เออทำไมตอนเขาทำไอ้ เนี่ยอีซูซุ V-Cross เขาไม่คิดเรื่องนี้กันบ้าง ข้างในอย่างกับถ้ำนะฮะ V-Cross เนี่ยคราวที่แล้วนะครับ เกือบตายนะครับ ลงมาจาก V-Cross แต่สำหรับคันนี้ ง่ายมาก
แทนแทน
ง่าย ง่ายมากคราวที่เกือบตายเหมือน
อ้าวคราวนี้ไม่เห็นให้ดู
อย่างกับคลอดลูก โอ้ผมไม่ผมไม่ผมไม่โชว์ยิ้มแล้วฮะไม่ไหวฮะ อายเขาฮะ ที่มันเข้าออกง่ายเนี่ยเพราะประตูเนี่ยบานค่อนข้างยาวนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเว้าเว้ามาค่อนข้างลึก ก็ถือว่าเป็นรถที่คิดมาโดยเฉพาะสำหรับการเป็นรถสามประตูอย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวผมไปลองขับกันดูดีกว่าครับ
ไปครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมากับคุณอาภัสกรนะครับ จะขอลองสัมผัส feeling ของคันนี้เล็กน้อย คันนี้ก็ใช้เครื่องนิสสันแล้วนะ ก็ไม่ใช่เครื่องเดิมของมันแล้วนะฮะ แต่อย่างน้อยความรู้สึกของห้องโดยสารนะครับ ถ้านั่งตอนหน้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่ารถเนี่ย มันแคบนะฮะ ด้านบนนี่แคบมาก feeling แบบรถสปอร์ตเลยนะฮะ ท่านั่งท่านั่งนี่ใช่เลยนะฮะ มันจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยก็อยู่ในคลาสเดียวกับ Honda Civic นั่นแหละ เพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับ Gemini เนี่ยที่ขายในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้แชสซีใช้ดีไซน์เนี่ยร่วมกับ Honda ไปเลย นะครับ แต่ในนี้ก็คือ Original Design สุดท้ายของทาง Isuzu เขานะฮะ อืม นะ อ่าเรารู้สึกถึงความคมนะฮะ ความคล่องแคล่วของตัวรถนะฮะ นั่งสบายพอสมควรช่วงล่างนี่นุ่มนวลดีเลย รถคันนี้ยังอยู่ใน generation ซึ่งเราสามารถที่จะหันไปมองข้างหลังได้ดีนะฮะ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมองไปนี่ไม่เห็นอะไรเลย นะครับ อันนี้ก็ยังกว้างขวางดีทีเดียว ตั้งแต่หัวติดตลอดเวลาเลย อาจจะเป็นเพราะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ติดซันรูฟมาจากโรงงานก็ได้หลังคาก็จะต่ำลงมาหน่อยหนึ่ง ถ้าบอกเป็นรุ่นที่หลังคาไม่มีซันรูฟเนี่ยมันก็จะเพดานสูงกว่านี้
อาจารย์ก็ตัวใหญ่ด้วยแหละ
ผมก็ตัวใหญ่ด้วยแหละ ใช่ใช่ เออ เครื่องยนต์นิสสันที่ใส่มานี่ก็ไม่ได้เน้นเอาแรงอะไรนะ แค่ให้มันทำงานได้ปกติวิ่งไปไหนมาไหนได้นะฮะ ไม่ได้เน้นแรงนะครับ อืมแล้วรถคันนี้เนี่ยคุณอาขับไปเที่ยวไหนไกลๆบ้างหรือเปล่าฮะ
อ๋อเคยไปต่างจังหวัดอยู่นะ
ก็ได้ปกติดี
เคยไปต่างจังหวัดได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยยิ่งขับยิ่งไกลๆยิ่งขับยิ่งรู้สึกจะมันนะ
อืม อืม พวงมาลัยมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วดีนะ
ครับ
ใช้ได้เลยอะ พวงมาลัยมันไวมากต้องระวังนะฮะ <laughs> คมจัดเลย วันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาภาสกรมากนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มารู้จักและมาสัมผัสกับรถที่หายากมากๆในบ้านเรานะครับ อย่างที่ว่านะฮะ เท่าที่รู้กันเนี่ยคือมี สาม คัน แต่ยังเหลืออยู่ในถนนเมืองไทยเนี่ยสักกี่คัน อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ อาจจะเป็นแค่คันเดียวที่เหลืออยู่ก็ได้นะครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ วันนี้ Car Culture Thailand นะครับ ขอขอบคุณอาภาสกรมากๆนะครับ
ครับครับครับ
และพบกับ Car Culture Thailand ได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะมีรถแปลก รถหายากอะไรมา ให้ท่านได้รู้จักอีกนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตจาก Car Culture Thailand ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมภาสกร ผมขับ Isuzu Gemini Armchair ครับ